สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักการขับร้องเพลงไทยนะคะ เพลงไทยนะคะ เพลงไทยเป็นเพลงที่ประพันธ์ขึ้นตามหลักดนตรีไทยนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะประจำชาตินะคะ ที่มีลีลาการขับร้อง โดยเฉพาะการเอื้อนนะคะ และการบรรเลงเป็นแบบไทย เนื้อหามีลักษณะเป็นคำประพันธ์ประเภทต่างๆนะคะ เนื้อร้องนะคะจะเป็นภาษาไทยนะคะ อ่ามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ หลักการขับร้องเพลงไทยอันที่หนึ่งก็คือ สังเกตเห็นไหมคะ ท่าทางการขับร้องส่วนมากจะนั่งพับเพียบกับพื้นพร้อมกับสำรวมกิริยานะคะ สองนะคะ ก่อนเราจะร้องเพลงเนี่ย ต้องศึกษาเนื้อเพลงว่ามีการแบ่งวรรคตอนช่วงใดบ้าง เพื่อจะได้ขับร้องให้สอดคล้องกับจังหวะของลมหายใจนะคะ สาม ศึกษาความหมายเพลงว่าให้ความหมายและสื่ออารมณ์ใด เพื่อจะได้แสดงสีหน้าให้สอดคล้องกับอารมณ์เพลง อย่างเช่น เพลงนั้นมีเนื้อหาหรือทำนองเพลงที่โศกเศร้านะคะ เราจะยิ้มหรือหัวเราะไม่ได้นะคะ เราจะต้องทำอารมณ์ให้เข้ากับอารมณ์ของเพลงนั้นนะคะ สี่นะคะ ขับร้องเพลงให้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองเพลงนะคะ ถ้านักเรียนเนี่ยร้องเพลงไม่ลงจังหวะนะคะ เวลาผู้ฟังเขาฟังเนี่ยเขาก็จะรู้สึกขัดขัดหูเนาะ มันจะไม่เพราะนะคะ ห้า เวลาเราร้องเนี่ยเปล่งเสียงถ้อยคำให้ถูกต้องนะคะ ชัดเจนนะคะ ออกเสียงพยัญชนะสระคำควบกล้ำถูกต้องตามหลักภาษานะคะ การที่เราจะร้องเพลงเนี่ยเราต้องมีความมั่นใจ ดังนั้นเสียงที่พูดออกมานะคะ เราจะต้องพูดออกมาด้วยความชัดเจนนะคะ ถูกต้องนะคะ ถึงจะเป็นการขับร้องเพลงที่ดีนะคะ หก เอื้อนเสียงให้สัมพันธ์กับจังหวะและทำนองเพลง และมีความสม่ำเสมอกัน เอื้อนนะคะคือเอกลักษณ์ของดนตรีไทยหรือเพลงไทยเลยนะคะ เพลงไทยส่วนใหญ่จะต้องมีการเอื้อนนะคะ เพื่อให้บทเพลงไทยที่ขับร้องออกมานั้นมีความไพเราะนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการฝึกขับร้องเพลงไทยนะคะ มาดูขั้นตอนที่หนึ่งกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นักเรียนต้องฝึกอ่านเนื้อเพลงให้ถูกต้องตามวรรคตอนของคำประพันธ์หรือเนื้อเพลงนะคะ ขั้นที่สอง ฝึกการฟังเพลงเพื่อให้จำเนื้อเพลงจังหวะและทำนองได้นะคะ ขั้นที่สาม ฝึกการอ่านโน้ตและเปล่งเสียงตามจังหวะตัวโน้ตในทำนองเพลงนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ฝึกร้องเพลงให้ถูกต้องตามจังหวะของทำนองเพลงค่ะ ต่อไปนะคะ ครูมีคลิปวิดีโอตัวอย่างเพลงไทยมาให้นักเรียนฟังนะคะ
โอ ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำ ดวง โอว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรัก เจ้าดวงเดือนเอ่ย
ต่อไปนะคะ คือภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ จดใบงานนี้ลงในสมุดนะคะ แล้วก็ทำตามคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนขีดถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และกากบาทหน้าข้อความที่ผิดนะคะ ทำลงในสมุดวิชาดนตรีเลยนะคะ สำหรับวันนี้จบบทเรียนแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ